โอ้ นาผักบุ้งสวยจัดครับ เอาละครับจานตอง <laughs> นาไม่เคยเอารถไถใหญ่ปั่นนะครับ ตัวอาจารย์ตองจะรอดไหมครับ
มันกี่รอบ
เข้าสองรอบ
จะเข้าสองรอบ
อ่ะ วนที่นี่เด้อ วนทั้งเพ่ไปเพ่ลมลมหมดนี่ เอา จะติดลมไหมครับ ทีแรกก็คิดนานอยู่นะครับ จะลงหรือไม่ลงนะครับ เพราะเจ้าของเขาบอกว่ามาปั่นสองให้นี้นะครับ M70 ก็อยู่โน่นครับ ทางมันเป็นทาง มากับห้วยนะครับ ระดับน้ำห้วยสูงกว่าทางนะครับ ล้อหน้ายุบก็เลยจอดไว้นะครับ ทำมานี่ไม่มีทางออกแน่ครับ ถ้าติดหล่มทางนะครับ โอ้10 ปีครับ11 ปีครับยังแรงจัดอยู่นะครับคันนี้ครับ คันนี้ ออกรถมานะครับ ซื้อมาปี54นะครับ ปีนี้64นะครับ10 ปีพอดีนะครับ ยังแรงจัดอยู่นะครับ ไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคันนี้นะครับ จะมีแต่ลูกปืนล้อหน้านะครับ ที่ได้เปลี่ยนนะครับ กับซีลนะครับ โอ้ลุ้นกับอาจารย์ตองครับ ไม่รู้ว่ามุมไหนจะ ลมหรือไม่ลมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเอาไม้แทงดูแถวนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกปีเจ้าของเขาใช้รถไถ เล็กนะครับ รถไถเดินตามนะครับ ไถนะครับ ลมเหรอ อาจารย์ตองไม่ได้ยินครับ เดี๋ยวดูระดับน้ำห้วยนะครับ น้ำทิ้งนะครับ สูงกว่านาอีกนะครับ สูงกว่านาอีกนะครับ ทีแรกก็คิดหนักนะครับกลัวติดลมนะครับ ติดลมก็ไม่ได้งานแน่ครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะลงงานใหญ่นะครับ ดันนานะครับพรุ่งนี้ครับ วันนี้เก็บงานปั่นนะครับ โอ้ผักบุ้งสวยจริงครับ <laughs> ติดลมนี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงแน่นอนครับ ไม่รู้ว่ามุมนี้จะเห็นชัดไหมนะเพื่อนๆน่าจะย้อนแสงนะมุมนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยเก่านะครับ เดี๋ยวกว่าติดลมก็ประมาณแถวๆนี้นะครับ อาจารย์ตองบอกไม่รู้ครับว่าลมหรือไม่ลมครับ <laughs> ลุ้นเอาครับ ยังดีครับช่วงนี้น้ำมันลดนะครับ28กว่านะครับ เกี่ยวข้าวน้ำมันลิตร30นะครับโรงงานปั่นไร่ละพันก็ ลิตรละ28กว่านะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ รอบแรกก็ปั่น โล3นะครับ ปั่นโล3ทิ้งไว้ประมาณสัก อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับจนกว่าเจ้าของเขาพร้อมที่จะหว่านข้าวนะครับก็มาปั่นอีกทีนึงนะครับก็ตกไร่ละพันนะครับ ก่อนมาปั่นก็เกียร์ซีเตาหรือว่ากระต่ายหนึ่งนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ รอบแรกน้ำมันปั่นแบบนี้ก็ตีไปเลยนะครับโล3นะครับประมาณไร่ละ100นะครับน้ำมันนะครับ มาเก็บก็ประมาณถ้าดินเหนียวๆก็ประมาณไร่ละ150นะครับ100หรือ150นะครับ ไร่ละพันก็จะเหลืออยู่ที่ ประมาณ750หรือว่า800นะครับเข้า2รอบนะครับ ตั้งเป้าไว้กับอาจารย์ต๋องนะครับ ประมาณ150ถึง200ไร่นะครับ นาปังปีนี้นะครับ ก็รถเยอะนะครับแถวบ้านผมก็รวมๆแล้วก็ประมาณ20กว่าคันนะครับ ก็แบ่งกันคนละเล็กละน้อยนะครับ2คันวันก็ประมาณ ทำงานเช้า หยุดค่ำก็ประมาณ20กว่าไร่ก็ได้นะครับวันหนึ่งนะครับ2คันนะครับ แถวบ้านผมนาก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ นาเล็กนะครับ เดี๋ยวดูตอนขึ้นคะน้าจะขึ้นได้ไหมครับอาจารย์ต๋อง ก็ได้กับข้าวเย็นแล้วครับ ปลาเอียนครับ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ได้สัก3ตัวนี่พอดีแล้วครับกับข้าวเย็นครับ ดูว่าอาจารย์ต๋องจะขึ้นยังไงครับ คะน้าก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงครับ ตอนลงไม่เท่าไหร่ครับลุ้นตอนขึ้นครับ โอ้สบาย ก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานรออาจารย์ต๋องอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าทางมาไม่ได้นะครับ กลัวติดหล่มนะครับ เดี๋ยวไม่มีทางออกทั้งสองคันแย่เลยครับ ลากับอาจารย์ต๋องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ